สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแนวทางลุ้นสูตรงวดต่องวดสดใหม่วันต่อวันกับ4สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักสิบรองที่1บวกหลักสิบรองที่2หลักหน่วยรองที่2บวกหลักสิบรองที่3หลักร้อยรองที่3บวกหลักร้อยรองที่3และหลักหน่วยรองที่2บวกหลักร้อยรองที่2ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดที่เป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น71คูณ0เท่ากับ0ค่ะ32คูณ12ค่ะเท่ากับ384หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ69คูณ47ค่ะเท่ากับ3243เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น8 4 3 0และ2ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก8เท่ากับ8 4บวก4เท่ากับ8 2บวก2เท่ากับ4และ4บวก3เท่ากับ7ค่ะแนวทางเลขเด็ดที่ได้ค่ะจะได้เป็น0384 3243 8433 8847 3708 4403และ3787ค่ะแนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เข้านะคะก็จะเป็น8847ค่ะตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นรู้ก่อนออกกับแนวทางเลขเด็ดเต็งมาเลสูตรคำนวณในงวดที่3สิงหาคม2568ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะก็จะได้เป็น88คูณ47ค่ะเท่ากับ4136 1คูณ33เท่ากับ33หลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ60คูณ9เท่ากับ540หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะเลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็น0 3 5 1 6และ4ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น3บวก3เท่ากับ6 3บวก4เท่ากับ7 5บวก5เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0ค่ะ และ3บวก0เท่ากับ3แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 4 1 3 6 0 0 3 3 0 5 4 0 0 3 5 1 5 1 6 4 6 7 0 3และ3674ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย